ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเฝ้าไร่ สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดหนองคาย ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของจังหวัดหนองคาย ห่างจากจังหวัด 71 กิโลเมตร มีเนื้อที่ 4 ไร่ ทิศเหนือจรดอำเภอรัตนวาปี อำเภอโพนพิสัย จังหวัดหนองคาย ทิศตะวันออกจรดอำเภอโซ่พิสัย จังหวัดบึงกาฬ และอำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนคร ทิศใต้จรดอำเภอโพนพิสัย จังหวัดหนองคาย และอำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี ทิศตะวันตกจรดอำเภอโพนพิสัย จังหวัดหนองคาย มีบทบาทและภารกิจจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง และการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ ให้กับประชาชนในพื้นที่อำเภอเฝ้าไร่ ให้ครอบคลุมทุกกลุ่มเป้าหมายอย่างมีคุณภาพและทั่วถึง มีบุคลากรในสังกัดศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเฝ้าไร่จำนวนทั้งสิ้น 17 คน ภายใต้การบริหารงานโดย นายปุณรัตน์ ศรีทาพุทธ ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดหนองคาย รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเฝ้าไร่ โดยได้กำหนดปรัชญาวิสัยทัศน์ อัตลักษณ์ และเอกลักษณ์ ของสถานศึกษาที่ได้รับความเห็นชอบของคณะกรรมการสถานศึกษา และภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องในการดำเนินงานดังนี้ ปรัชญาของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเฝ้าไร่ คือ คิดเป็น เป็นกระบวนการคิดเพื่อแก้ปัญหา นำพาไปสู่ความสุขความสำเร็จ โดยใช้ข้อมูล 3 ด้านมาประกอบการตัดสินใจ คือข้อมูลด้านวิชาการ ตนเอง และสังคม ตัดสินใจและลงมือปฏิบัติ ถ้าสำเร็จก็มีความสุข ถ้าไม่พอใจก็กลับไปทบทวนใหม่ วิสัยทัศน์ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเฝ้าไร่ เป็นองค์กรในการส่งเสริมและพัฒนาประชาชนกลุ่มเป้าหมายให้เป็นบุคคลใฝ่รู้ใฝ่เรียน และแสวงหาความรู้ได้ด้วยตนเอง ได้รับการบริการเรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างทั่วถึง และมีประสิทธิภาพ อันก่อให้เกิดสังคมแห่งการเรียนรู้ และการพัฒนาอย่างยั่งยืน บนพื้นฐานปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง อัตลักษณ์ รู้หน้าที่ มีวินัย ใช้ชีวิตแบบพอเพียง เอกลักษณ์ ส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต ใช้ชีวิตพอเพียง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเฝ้าไร่ ได้ใช้หลักการบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม โดยยึดหลักธรรมาภิบาล ภายใต้แนวทางของความพอดี ความมีเหตุผล และมีการเตรียมตัวให้พร้อมรับต่อการเปลี่ยนแปลงในด้านต่างๆ ซึ่งศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเฝ้าไร่ มีผู้บริหารที่มีคุณลักษณะของผู้บริหารพอเพียง มีการบริหารงานวิชาการ งบประมาณ งานบุคคล และการบริหารงานทั่วไปที่สอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีการกำหนดนโยบาย วิสัยทัศน์ พันธกิจ แผนปฏิบัติการ และการปฏิบัติตนเป็นแบบอย่าง เป็นเหตุ เป็นผล พอประมาณ ตลอดจนเป็นแบบอย่างที่ดีในการใช้ความรู้ควบคู่คุณธรรมในการดำเนินชีวิต เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีต่อการเปลี่ยนแปลงต่างๆ ให้กับตนเองและสถานศึกษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเฝ้าไร่ จึงขอสรุปผลการปฏิบัติงานประกอบการประเมินสถานศึกษาพอเพียง ให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา ประจำปีการศึกษา 2566 ดังนี้ ด้านที่ 1 บุคลากร องค์ประกอบที่ 1 ผู้บริหาร ผู้บริหารสถานศึกษาได้นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันอย่างต่อเนื่อง มีความเข้าใจในการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันอย่างแท้จริง
สวัสดีครับผม นายพลรัตน์ศรีตพุทธ ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดหนองคายนะครับ ได้มาทำหน้าที่เป็น ผู้อำนวยการ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเฝ้าไร่นะครับ ในเรื่องของหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ผมได้นำเอาหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็น นโยบายเพื่อที่จะนำไปสู่แผนปฏิบัติงานประจำปีของสถานศึกษานะครับ เพื่อที่จะให้ครูและบุคลากร ได้วิเคราะห์ จัดทำเป็นหลักสูตรของสถานศึกษา ในเชิงของการบูรณาการ รวมทั้ง ได้ทำความเข้าใจกับครู บุคลากรให้สามารถนำแนวคิดไปปรับใช้กับการจัดการเรียนรู้ ที่ทำให้ผู้เรียน เป็นบุคคลที่มีคุณลักษณะที่ดี ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงต่อไปครับ
โดยได้ดำเนินชีวิตอยู่บนทางสายกลางและความไม่ประมาท โดยคำนึงถึงความพอประมาณ ความมีเหตุผล มีภูมิคุ้มกันที่ดีในตัวเอง ตลอดจนใช้ความรู้ ความรอบคอบ และคุณธรรม ประกอบการวางแผน การตัดสินใจและการกระทำ โดยตั้งมั่นอยู่ในศีลธรรม ใช้สติและปัญญาไตร่ตรองอยู่เสมอ องค์ประกอบที่ 2 ครูและบุคลากรทางการศึกษา ครูและบุคลากรทางการศึกษามีความรู้ความเข้าใจ ตามแนวทางหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ศาสตร์การพัฒนา3ศาสตร์ พร้อมทั้งพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 และจัดทำแผนการสอนแบบบูรณาการ โดยใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงกับกลุ่มสาระการเรียนรู้ ได้รับการพัฒนาอบรมศึกษาดูงาน เกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ โดยการศึกษาดูงานเพื่อสร้างความตระหนักด้านปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และศาสตร์ของพระราชา การถ่ายทอดประสบการณ์ตรงของตนเอง การสอดคล้องความรู้เมื่อมีโอกาสตามบริบทที่เหมาะสม ครูทุกคนมีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ PLC ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ที่ส่งผลต่อการจัดการเรียนรู้และการเสริมสร้างอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียงของผู้เรียน องค์ประกอบที่ 3 นักเรียน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเฝ้าไร่ มีการพัฒนาผู้เรียนให้มีอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียง ได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน โดยยึดเป็นนโยบายที่ต้องปฏิบัติให้เกิดขึ้นในสกร.ระดับอำเภอเฝ้าไร่ เพื่อการสร้างอุปนิสัยความพอเพียงให้เกิดขึ้นกับผู้เรียน ผลจากการดำเนินกิจกรรมต่างๆของสกร.ระดับอำเภอเฝ้าไร่ ส่งผลให้ผู้เรียนมีอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียงนั้น สกร.ระดับอำเภอเฝ้าไร่ มีนักศึกษาแกนนำจำนวน 165 คน ซึ่งเป็นนักศึกษาแกนนำร่วมกันพัฒนาสกร.ตำบล และได้ขยายองค์ความรู้เกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงให้กับผู้เรียน โดยให้ความรู้ตามโครงการจัดกระบวนการส่งเสริมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง พร้อมทั้งให้ความร่วมมือในการจัดและส่งเสริมการเรียนรู้ของทุกภาคส่วน องค์ประกอบที่ 4 คณะกรรมการสถานศึกษา
สวัสดีค่ะดิฉันสมัยชนาลาชนะคะนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหลวงอำเภอเฝ้าไร่จังหวัดหนองคายค่ะวันนี้นะคะรู้สึกภูมิใจแล้วก็เป็นเกียรติอย่างสูงยิ่งนะคะที่ได้รับตำแหน่งประธานคณะกรรมการศูนย์สกรระดับอำเภอของอำเภอเฝ้าไร่จังหวัดหนองคายนะคะ ซึ่งศูนย์สกรนะคะของอำเภอเฝ้าไร่ ให้การสนับสนุนกิจกรรมเยอะแยะมากมายเลยนะคะเพราะว่า ศูนย์สกรนะคะให้สนับสนุนเรื่องของอาชีพดูแลเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงของพระองค์ท่านนะคะเพราะว่ากินทุกอย่างที่ปลูกปลูกทุกอย่างที่กินนะคะแล้วก็คอยแนะนำสนับสนุนหลายๆกิจกรรมนะคะยกตัวอย่างเช่น สนับสนุนด้านอาชีพนะคะของนักเรียนผู้สูงอายุขององค์การบริหารส่วนตำบลหนองหลวงนะคะซึ่งเป็นการสานตะกร้าด้วย เศษพลาสติกนะคะ ตอนนี้นะคะนักเรียนผู้สูงอายุสามารถที่จะฝึกอาชีพได้ แล้วก็สามารถที่จะสานตะกร้า สานกระบอกน้ำได้ใช้ในครัวเรือน แล้วก็ยังสามารถขายได้ด้วยนะคะ ซึ่งเป็นการส่งเสริมอาชีพให้กับผู้สูงอายุนอกจากจะไม่เป็นอัลไซเมอร์แล้วนะคะเขายังมีอาชีพที่ช่วยเหลือตัวเองได้ และไม่ได้เดือดร้อนทางครอบครัว แล้วก็ไม่ได้เดือดร้อนของสังคมนะคะยังชื่นชมค่ะของศูนย์สกรอย่างสูงยิ่งนะคะและ
คณะกรรมการสถานศึกษามีความรู้ความเข้าใจในหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มีความสนใจเห็นคุณค่า ศรัทธา และมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในสถานศึกษา ซึ่งคณะกรรมการสถานศึกษาส่วนใหญ่เป็นบุคคลที่ได้รับการยกย่องให้เป็นบุคคลต้นแบบความพอเพียง เป็นแบบอย่างที่ดีในการใช้ชีวิตอย่างพอเพียง คณะกรรมการสถานศึกษารับทราบการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในสถานศึกษา โดยร่วมกันประสานสัมพันธ์กับคณะกรรมการ โดยสกร.ระดับอำเภอเฝ้าไร่ จัดประชุมอย่างน้อยปีละ1ครั้ง เพื่อเสนอให้คณะกรรมการส่งเสริมสนับสนุนในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ของสกร.ระดับอำเภอเฝ้าไร่ โดยการสร้างความรู้ความเข้าใจ ร่วมกันถึงแนวทางและประโยชน์จากการใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในชีวิตประจำวัน ด้านที่ 2 การจัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพ องค์ประกอบที่ 1 อาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อม ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเฝ้าไร่ มีความสะอาดร่มรื่นปลอดภัย เหมาะสมต่อการจัดการเรียนการสอน มีผู้รับผิดชอบการใช้ปรับปรุงพัฒนาดูแลรักษาอาคารสถานที่อย่างชัดเจน มีแผนการปฏิบัติงาน โครงการ งบประมาณ มีศูนย์รวมข้อมูลการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของสถานศึกษา รวมถึงแผนผังแสดงแหล่งเรียนรู้ฐานการเรียนรู้โครงการต่างๆ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในสถานศึกษา ครูและผู้เรียนมีส่วนร่วมในการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมในเรื่องอาคารสถานที่ ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเฝ้าไร่ 1 แห่ง ห้องสมุดประชาชนอำเภอเฝ้าไร่ 1 แห่ง และกศน.ตำบลทั้ง 5 แห่ง มีความพร้อมของอาคารสถานที่ที่เอื้ออำนวยต่อการจัดการเรียนรู้ และการจัดกิจกรรมตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลายเพื่อฝึกปฏิบัติจนเกิดทักษะความรู้ ทักษะปฏิบัติและเสริมสร้างอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียง อย่างเหมาะสม จำนวนนักศึกษามีสิ่งแวดล้อมที่ร่มรื่นสะอาด และมีสิ่งเอื้ออำนวยความสะดวกต่อการจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และมีความปลอดภัย องค์ประกอบที่ 2 แหล่งเรียนรู้ ฐานการเรียนรู้และกิจกรรมการเรียนรู้ เพื่อเสริมสร้างอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเฝ้าไร่ มีแหล่งเรียนรู้หลากหลายเพื่อเสริมสร้างอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียง ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา สอดคล้องกับบริบทและภูมิสังคมของสถานศึกษา เพื่อเสริมสร้างอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียง และการเสริมสร้างผู้เรียนให้มีคุณสมบัติของคนไทยที่พึงประสงค์ ตามแนวพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 มีการจัดการอย่างพอเพียง มีวิทยากรรับผิดชอบฐานการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ที่สามารถอธิบายความหมายได้อย่างถูกต้อง ซึ่งสถานศึกษามีการแต่งตั้งผู้รับผิดชอบ ครูแกนนำและผู้เรียนแกนนำ ดูแลประจำแหล่งเรียนรู้ ฐานการเรียนรู้ที่ชัดเจน โดยแหล่งเรียนรู้จัดเป็นการเรียนรู้มีทั้งสิ้น 6 ฐานการเรียนรู้ได้แก่ ฐานการเรียนรู้ปุ๋ยหมักรักโลก ฐานการเรียนรู้การทำข้าวฮาง ฐานการเรียนรู้การทำไม้กวาดดอกหญ้า ฐานการเรียนรู้ตะกร้าพลาสติก ฐานการเรียนรู้การปลูกกระเทียม และฐานการเรียนรู้ผักสวนครัวรั้วกินได้ ด้านที่ 3 ความสัมพันธ์กับหน่วยงานภายนอก องค์ประกอบที่ 1 ความสัมพันธ์กับสถานศึกษาอื่นในการขยายผลการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเฝ้าไร่ ได้จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี 2566 ซึ่งในการดำเนินการได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 2 เงื่อนไข 3 หลักการ เกิดสมดุลพร้อมรับการเปลี่ยนแปลง 4 มิติ วัตถุ สังคม สิ่งแวดล้อม วัฒนธรรม ศาสตร์การพัฒนา 3 ศาสตร์ ศาสตร์การพัฒนา 3 ศาสตร์หรือหลัก 3 ศาสตร์ และพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 การศึกษาต้องมุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียน 4 ด้าน มาพิจารณาให้เชื่อมกัน เพื่อประกอบการวางแผนในการสร้างเครือข่าย การขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยวิธีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้การศึกษาดูงานทั้งภายในอำเภอ จังหวัด และภายนอกจังหวัด เพื่อให้เกิดประสบการณ์ในด้านความรู้ วิชาด้านเรียนรู้ ตามสภาพจริงกับแหล่งเรียนรู้ที่ประสบความสำเร็จและเป็นแบบอย่างที่ดี องค์ประกอบที่ 2 ความสัมพันธ์กับหน่วยงานที่สังกัดและหน่วยงานภายนอก ภาครัฐ เอกชน และชุมชน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเฝ้าไร่ มีส่วนร่วมสนับสนุนชุมชนและหน่วยงานอื่น ในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยได้รับการประสานความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ เพื่อรับการสนับสนุนในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ของสถานศึกษาสู่ชุมชน ร่วมกันขับเคลื่อนแหล่งเรียนรู้ในชุมชนตำบลทั้ง 5 แห่ง เพื่อให้ประชาชนในพื้นที่มีการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น รู้จักคิด ใช้เหตุผลในการตัดสิน เป็นชุมชนแห่งความพอเพียง พึ่งตนเอง และพัฒนาอย่างต่อเนื่องเพื่อให้เกิดความยั่งยืน
เศรษฐกิจพอเพียงเป็นเสมือนรากฐานของชีวิต รากฐานความมั่นคงของแผ่นดิน เปรียบเสมือนเสาเข็มที่ถูกตอกรองรับบ้านเรือนตัวอาคารไว้นั่นเอง สิ่งก่อสร้างจะมั่นคงได้ก็อยู่ที่เสาเข็ม แต่คนส่วนมากมองไม่เห็นเสาเข็ม และลืมเสาเข็มเสียด้วยซ้ำไป
ในการนี้ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเฝ้าไร่ พร้อมแล้วที่จะเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา เพื่อสานต่อภารกิจในการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่ชุมชน สู่การเรียนรู้ให้แก่ผู้เรียน และประชาชน สืบไป